สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่มิกก็จะพามาเปิดกล่องสุ่มเพชร 19,999 เพชรเป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับน้องๆโอเคตอนนี้เราก็อยู่กับ ID รหัสรองรหัสรองที่ไม่ได้ออนมานานกว่า15ล้านปีไม่ใช่15วันพอนะครับผม15วันเราก็จะมาร่วมกิจกรรมอันนี้ได้นะครับ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพี่พาไปดูกิจกรรมนิดนึงนะครับผม โอ้ตรงนี้ครับผมรวมพลคนชอบเชียร์ นี่ครับผมอันนี้คือเป็นรหัสรองที่ไม่ได้ออนนานนะก็จะมีตรงเนี้ยให้ใส่ส่ง ID ให้ที่ตัวที่เราอยากจะส่งนะครับผมคือส่งให้เพื่อนหรือส่งให้ตัวเราก็ได้ตัวที่เราอยากจะส่งให้ เพียงแค่น้องๆกรอก UID ไม่ใช่โค้ดอะไรผม UID ที่เราจะส่งไปอย่างเช่นพี่มิกจะส่งให้อีกตัวหนึ่งนะครับผมใส่ UID ไปแล้วกัน 2564257923 อันนี้คือ ID ที่พี่มิกจะส่งให้นะครับผมน้องๆไม่ต้องกรอกตามพี่มิกนะของพี่มิกส่งครบเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่น้องๆกรอกตรงนี้นะครับผม UID ที่น้องๆจะส่งให้ก็กดตกลง แค่นั้นเฮ้ยนี่ครับผมก็จะเด้งชื่อเพื่อนที่น้องๆจะส่งนะครับผมเช็คดูให้ตรงนะผมว่าตรงหรือเปล่าไม่ต้องส่งให้พี่มิกนะครับน้องๆส่งให้ตัวที่น้องๆจะส่งให้นะครับผม กดเพิ่มเพื่อนไปแค่นี้นะครับผมก็จะได้แล้วผมเป็นกล่องสุ่มเพชร 19,999 เพชรID รองก็จะได้3กล่องจาก7กล่องลดลงเหลือ3กล่อง เห็นคนมันได้กันเยอะหรือยังไงก็ผมพี่มิกเปิดมากี่ครั้งกี่ครั้งยังไม่เคยได้แต่รอบนี้พี่มิกจะจัดหนักจัดเต็มครับผม100กล่อง100กล่องนี่กี่รหัส เอ้ยเอารหัสนี้ให้รอดก่อนโอเคครับผมพี่มิกจะขอเปิดเลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไหนๆเราก็ได้มาแล้วกดรับไปผม ก็จะได้ของตามนี้ จะหนักจะเต็มมีกล่อง3กล่องแล้วก็มีเพลงให้ฟังเพลินๆกับตัวไดมอนด์ สวมใส่ไปสวมใส่ไปจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปเปิดเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมกับรหัสตัวรองของเราเฮ้ยเพลงมาเพลงมา จากนั้นเราก็ไปที่ร้านค้าใช่ไหมครับผมร้านค้าไปที่ตัวเรานะครับผม อื่นๆ โอเคนี่ผมเราจะเห็นกล่องสีเหลืองๆครับผมกล่องสีเหลืองอยู่มุมนู้นเลยผมเราก็จะเปิดตรงนี้ ไอ้เขาบอกว่าเราอย่าไปลีลาผมเปิดทีเดียว3กล่องไปเลยถ้าไม่ได้ครับผมเดี๋ยวพี่มิกมีอีกหลายรหัสนะผมเดี๋ยววันนี้เปิดแบบยาวๆแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดตัวรหัสรหัสหลักด้วยครับผมรหัสหลักตอนนี้พี่มิกเตรียมไว้แล้วผม16กล่อง2รหัสแล้วก็รหัสไก่อีก3กล่องอีกประมาณเท่าไหร่นะ10กว่ารหัสเยอะจัดเยอะจริงโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไป <laughs> อันนี้คืออะไรคนไม่ต้องตกใจผมอันนี้เกลือ โอ้โหไม่เห็นวี่แววนะครับผมเอาเกินไปหรือเปล่าจริงๆว่าจะดูเปอร์เซ็นต์นะผมจริงๆมันมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะครับผมน้องๆ อาการที่เราจะสุ่มเพชรได้ 19,999 เพชรนะ1ใน 100% นะผม 1% เท่านั้น <laughs> โอเคมีดูไม่ทันผมเปิดไปเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวขอไปสุ่มรหัสที่เหลือนิดนึงรหัสที่เหลืออีกประมาณ10รหัสถึงไหมวะ จริงๆพี่มิกเปิดไปรอบนึงแล้วผมก็ไม่ได้เลยเกลือทุกรหัสเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูรหัสรองของที่เหลือกันไป
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it.
ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมเข้มจัดโอ้โหเปิดไปแล้วไม่มีแม้แต่วี่แววแต่แล้วเพิ่งเสียใจไปครับผมจังหวะนี้เรามาที่รหัสหลักของเราแล้วนะครับผมนี่คือรหัสแรกของพี่มิกนะครับผมจริงๆมีอีกรหัสหนึ่งโอเคเดี๋ยวขอเปิดรหัสนี้ก่อนละกันนะครับผมเป็นรหัสที่พี่มิกเล่นอยู่ประจำ ก็ไอตัวที่เราส่งมาเมื่อกี้เนี่ยครับผมส่งเข้ามาก็จะมาอยู่ตรงนี้ผม อ่ะกี่กล่อง16กล่องโอ้โหแบบจัดหนักจัดเต็มรอบนี้ถ้าไม่ได้ให้มันรู้ไปผมโอ้โหน้ำตาจะไหลเปิดมากี่กล่องแล้วไม่แน่ใจผมประมาณ3 3 3 3 3ก็เยอะพอสมควรนะโอเคเรามาเอาที่เหลือกันดีกว่าผมตรงนี้16กล่องพี่มิกจำได้พี่มิกนับมา เริ่มตั้งแต่1กล่องแรก3กล่อง5แล้วก็7กล่อง โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราขอเปิดรหัสนี้ก่อนแล้วที่มิกจะมีอีกรหัสหนึ่งที่เปิดอีกเนาะไปสุ่มกัน เอาแบบชัวร์ๆเลยละกันผมพี่มิกจะไปแบบทีละ3กล่องนะผมถ้าไปแบบไปเยอะๆเดี๋ยวมันจะไม่เกลือเดี๋ยวมันจะหมดเร็วเกินไปโอเคขอไปทีละ3ละกันผมรอบแรก3กล่องไปโลด โอ้โหไม่มีแม้แต่วิแววแต่มี4อยู่นะทุกคนเปอร์เซ็นต์ที่พี่มิกบอกเมื่อกี้นี้ผมนี่ทุกคนเห็นกันไหม มันจะมีขึ้นอยู่ตรงบนตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ตรงนี้ 1% ส่วนไอ้ข้างล่างเขียวๆนี่คือ 99% ก็จะมีตั้งแต่1ถึง5 1ถึง5ไปต่อไปต่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปอีก3โอ้โหไม่มีแม้แต่วิแววเฮ้ยอันนี้คือ1หมดเลยเอาจริงดิ อ่ะไปต่ออีกเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา3ขอให้มาสักหน่อยก็ยังดีนะ3ไป โอ้โหมัน1กับ3ไม่เอาแล้ว2แล้วกันลด โอ้โห2ก็ มันจะเกิดอะไรขนาดนี้1รู้สึกว่า1ดีกว่า <laughs> มันก็ดีแค่ตรงเมื่อกี้อ่ะขอเปิด3เลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไป ไม่มีแม้แต่วี่แววอะครับผม อันนี้เราเปิดไปประมาณ50-60 กล่องแล้ว ยังไม่มีเลยครับผม 19,999 เพชรอย่าเพิ่งเสียใจผมยังมีอีกรหัสหนึ่งไปเปิดอีกรหัสหนึ่งเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปโหลด ก็มากับอีกรหัสหนึ่งนะครับผมก็เป็นรหัสสุดท้ายแล้วนะครับผมรหัสหลักของพี่อีกรหัสหนึ่งจะเรียกว่ารหัสหลักก็น่าจะใช่อยู่นะโอเคปะ16 กล่องที่เหลืออยู่จัดหนักจัดเต็มเอาให้หมด กดรับมาให้หมดเลยจังหวะนี้16 กล่องก่อนหน้านี้เปิดไปกี่กล่องแล้วนับไม่ไหวแล้วเยอะจัด โอเคอีก16 กล่องแล้วผมถ้าไม่ได้รอบนี้คือแบบ น้ำตาจะไหลแล้วไม่มีเพชรเหลืออะไรเปย์สาวแล้วด้วยโอ้โห โอเคปะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมขอให้สัก1กล่องใน100กล่องที่พี่มิกสุ่มไปก็ยังดีนะทุกคน รู้สึกว่าคันไม้คันมือผม16กล่องสุดท้ายแล้วนะเว้ย16กล่องสุดท้ายแล้วผมถ้าไม่ได้จริงๆหมด 19,999 เพชรนี่มันเอามาหลอกหรือเปล่า โอเคปะ ขอแบบไปแบบทีละ3ละกันผมทีละ1ถ้าแบบทีละ3แล้วมันออกแบบทีละอันนะขอเปลี่ยนใหม่ก็เป็น2เป็น1เป็น4มา3โอเคยังมี3ขอ3ได้3จริงๆต่อ2ดีกว่าโอ้โห2อย่าเปิดนะทุกคนอย่าเลียนแบบ2เป็นอะไรที่อุบาทมากไม่มีอะไรเลยผมอย่างละอัน แบบขอแบงค์4บ้างดีกว่าผมรู้สึกว่า1 2 3มีคนทำกันเยอะแล้ว4โอ้รู้สึกว่า4จะ work กว่า3ถ้าที่ไหนกันก็มี4มี3โอ้ยมันจะหมดแล้วอ่ะเอาประมาณ3แล้วกัน โอ้โห คือแบบจะไม่ให้เห็นเพชรเลยใช่หรือเปล่าอย่างเงี้ย ขอ3อีกรอบนึง โอ้ยมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วขอทีละกล่องดีกว่า โอ้โหทีละกล่องอุบาทมากอย่าเลียนแบบนะทุกคนใครลอกเลียนแบบเนี่ย อุ้ยมันอุ้ยทีละกล่องมาทีละกล่องมาทีละกล่องมาโอ้โห กล่องสุดท้ายเอาจริงดิ มันจะให้เกลืออย่างเดียวเลยไม่ว่าจะเปิดกี่ครั้งกี่ครั้งก็แล้วแต่ 19,099 เพชรโอกาสคือ 0.0000000% ผมไม่มีเลยแม้แต่ 1% เอ้ยนั่นแหละนั่นไง <laughs> โอ้โหประมาณกี่กล่องนะพี่มิกนับก่อนนะลืมมันนะ30โอ้ยเยอะมากไม่รู้กี่กล่องน้องๆลองนับพี่มิกสุ่มกี่กล่องใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันแต่บอกไว้ก่อนเลยตอนนี้พี่มิกขอไปฟอกไตก่อนแล้วเค็มจัดโอ้โห แต่ก่อนที่เราจะไปนะผมน้องๆรู้จักพี่มิกเปล่าจริงๆพี่มิกเป็นสตรีมเมอร์นะผมมี stream ทุกวันสำหรับใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามพี่มิกด้วยนะผมมี stream ที่ช่องพี่มิกเลยเดี๋ยวพาไปดูช่องนิดนึงช่องนี้เลยครับผมน้องๆช่องมิก มี stream ทุกวันช่วงประมาณเย็นๆนะครับผมใครอยากมาเล่นห้องไฮไลท์ใครอยากเล่นห้องอัดตัวก็มาเล่นกับพี่มิกได้นะครับผมน้องๆไว้เจอกันใน stream นะครับน้องๆไปละขอตัวลาไปก่อนแล้วโชคดีนะผมวีบัดดีวีดัดขอให้น้องสุ่มได้สัก 19,999 เพชรละกันคำอวยพรจากพี่มิกโอเคไปละบ๊ายบายขอตัวลาไปละบ๊ายบายชวาบ